สวัสดีครับ สวัสดีแฟนหมัดมวยทุกๆท่านครับ คลิปนี้ครับก็จะมาให้ทัศนวิจารณ์ล่วงหน้าครับในรายการศึกจ้าวมวยไทยนะครับซึ่งรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ตรงกับวันเสาร์ที่ 11 ครับมิถุนายน 2565 นะครับก็จะจัดกันที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับรายการศึกจ้าวมวยไทยในสัปดาห์นี้ครับก็ประกบคู่มวยโดยเสี่ยชายสุโขทัยนะครับเริ่มถ่ายทอดสดครับทางช่อง 3 HD นะครับตั้งแต่เวลาเที่ยง 15 นาทีเช่นเคยนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับไปดูกันที่คู่ที่ 1 เลยครับเปิดหัวรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นมวยรอบแชมเปี้ยนมาบินน็อกเอาท์ครั้งที่ 10 ครับแพ้ตกรอบทันทีนะครับจอมใจนักสู้ยิมครับพบกับนพเดชช.5 พยัคฆ์ในพิกัดน้ำหนัก 125 ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับจอมใจนักสู้ยิมนะครับนักชกวัย 23 ปีครับจากจังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็เป็นมวยจังหวะฝีมือนะสำหรับหน้าของจอมใจนะครับอาวุธครบเครื่องครับเป็นมวยซ้ายนะครับเปิดเกมเตะขาต่อยหมัดนะครับเตะหนักต่อยแรงนะครับมีลุ้นน้ำน็อกได้ตลอดเวลาเลยนะครับชื่อเดิมๆก็คือเจ้าโบวี่สอสุรเดชนะครับ ก็เป็นมวยกำปั้นหนักนะครับสำหรับทางด้านของจอมใจนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่นักสู้ยิมนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็มีชนะน็อกยกที่1ครับเพชรนำชัยเกียรติกาเซมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับจบเร็วเลยนะสำหรับด้านของจอมใจนะครับ ส่วนคู่ชกครับนพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับหรือว่าเจ้านพเดชแดงเขาทรายครับนักชกวัย 20 ปีนะครับจากจังหวัดสุรินทร์นะครับก็เป็นมวยขวาครับสำหรับด้านของนพเดชนะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับดักเตะดักแทงนะครับวงในปั้มตีแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายช.5 พยัคฆ์นะครับในทีมงานของเสี่ยใจสุโขทัยนะเป็นมวยคนจัดนะครับสำหรับเจ้านพเดชนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็มีชนะคะแนนคอปเตอร์ TBM ยิมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับเป็นมวยฟอร์มสดครับสำหรับเจ้านพเดชนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับโดยเบื้องต้นนะครับผมก็ยังคงชอบไปที่เจ้านพเดชช.5 พยัคฆ์นะหรือว่าเจ้านพเดชแดงเขาทรายนะครับผมมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับมีนอกมีในครบเครื่องนะครับบรรยากาศหน้าเสือที่เวทีเนี่ยผมมองว่าจะดีกว่านะครับสภาพร่างกายนะครับช่วงหลังก็ถือว่าดีกว่านะครับแต่ว่าก็อย่าประมาทนะครับเพราะว่าทางด้านของจอมใจเนี่ยอาวุธเขาหนักแรงนะครับโดยเฉพาะหมัดนะครับหลุดหลวมนี่มีสิทธิ์ล่วงมีสิทธิ์หล่นได้ตลอดนะครับสำหรับหน้าของจอมใจนะครับแต่ว่าถ้าไม่นับไม่น็อกนะครับยืดเยื้อกันไปได้ท้ายเนี่ยส่วนตัวนะครับก็ยังชอบไปที่นพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับจะอาศัยหลักเหลี่ยมฝีมือที่ดีกว่านะครับเบียดเอาชนะทางด้านของจอมใจนักสู้ยิมไปได้นะครับสำหรับคู่ที่1ครับก็ชอบไปที่นพเดชช.5 พยัคฆ์นะครับ มาดูกันที่คู่ที่2ครับเป็นมวยรอบท็อปวันมวยมันพันดุครั้งที่4นะครับจอมโหดช.เกตวีนาครับพบกับพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับในพิกัดน้ำหนัก135 ปอนด์นะครับเป็นมวยรอบนะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับจอมโหดชอเกตวีนานะครับนักชกวัย 24 ปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องเลยนะครับสำหรับจอมโหดนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับเตะหนักต่อยแรงครับกระดูกมวยการผ่านมวยดีเก๋าเกมเลยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนครับให้กับเพชรศิริชัยเดชเพชรสีทองครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ส่วนคู่ชกครับพลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับนักชกวัย 21 ปีครับจากจังหวัดขอนแก่นนะครับก็เป็นมวยขวาครับจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับอาวุธครบเครื่องเลยนะครับเปิดเกมกล้าแลกกล้าบวกนะครับหัวจิตหัวใจดีปลายแข็งแกร่งนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคแสนชัยนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับพฤหัสน้อย TBM ยิมครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ซ้ายกับขวาเลยนะครับทางด้านของจอมโหดชอเกตวีนานี่เป็นมวยซ้ายนะครับ ในขณะที่พลอยพันล้านนี่เป็นมวยขวานะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมก็ยังชอบไปที่พลอยพันล้านพีเคแสนชัยนะผมมองว่าทีต่อทีครับสภาพร่างกายนี่จะดีกว่านะครับได้หนุ่มได้สดนะครับวันนี้ต้องเดินเร็วแน่นอนนะครับไม่เปิดโอกาสให้ทางด้านของจอมโหดเนี่ยได้หายใจนะครับต้องใช้ร่างกายที่ดีกว่านะครับเดินบทเดินเบียดนะครับอาศัยสภาพร่างกายนะครับถ้ามายืนจดๆจ้องๆกันนี่ผมมองว่าจังหวะฝีมือวงนอกค่อนข้างที่จะเสียเปรียบจอมโหดเลยนะครับก็ยังชอบไปที่พลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับทีต่อทีสดกว่านะครับวันนี้ครับจะเอาชนะทางด้านของจอมโหดชอเกตวีนาไปได้นะครับสำหรับคู่ที่2ครับชอบไปที่พลอยพันล้านพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับ มาดูกันที่คู่ที่3ครับเป็นคู่เอกนำรายการในสัปดาห์นี้ครับเป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครับในรุ่นซูเปอร์ฟลายเวทนะครับพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์ครับของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ หยกเงินเดชเพชรสีทองครับพบกับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับในพิกัดน้ำหนัก115 ปอนด์นะครับมาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับหยกเงินเดชเพชรสีทองนะครับนักชกวัย 17 ปีครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยขวาครับรูปร่างสูงยาวเลยนะครับเปิดเกมปั้มตีวงในแข็งแกร่งแข็งแรงนะครับหลังๆก็มาเป็นมวยฝีมือนะสำหรับเจ้าหยกเงินนะครับนอกได้ในดีครบเครื่องอ่ะนะครับก็เป็นเจ้าของแชมป์อยู่นะครับวันนี้ก็มีคิวป้องกันแชมป์กับคู่ปรับเก่าครับก็เก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ในค่ายเดชเพชรสีทองนะครับไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้น็อกยกที่3ครับให้กับโกโก้มานพยิมนะครับที่เวทีมวยราชดำเนินนะครับ ส่วนคู่ชกครับฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าฤทธิเดชสิทธิ์คูเดชครับนักชกวัย 17 ปีนะครับจากจังหวัดบุรีรัมย์นะครับก็เป็นมวยซ้ายครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธจัดจ้านนะครับโดยเฉพาะแข้งซ้ายนี่จัดมากเลยนะครับสำหรับเจ้าฤทธิเดชนะครับก็ย้ายมาอยู่กับเสี่ยเบนครับที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็แพ้คะแนนให้กับเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยแห่งนี้เลยนะครับ สำหรับมวยคู่นี้นะครับก็ถือว่าเป็น คู่ปรับเก่านะก็เคยชกกันมาหลายครั้งมากนะ ส่วนมากก็จะเป็นทางด้านของฤทธิเดชนะครับที่จะเอาชนะได้มากกว่านะครับก็ต้องวัดกันที่นอกกับในครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทวงในแข็งแกร่งแข็งแรงเนี่ยอยู่ที่เจ้าหยกเงินเลยนะครับจังหวะฝีมือสายจัดจ้านนี่ก็ต้องอยู่ที่เจ้าฤทธิเดชนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นนะครับผมก็ยังคงชอบไปที่ฤทธิเดช นะครับผมมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายนี่จัดมากนะครับเป็นมวยที่สปีดแข้งเร็วนะครับไม่ว่าจะเป็นแข้งซ้ายนะครับหรือว่าแข้งหน้านี่ออกได้แม่นออกได้แรงนะครับครั้งนี้ก็ย้ายมาอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับค่ายใหญ่นะครับผมมองว่าสภาพร่างกายนี่น่าจะดีกว่าเดิมนะสำหรับหน้าของฤทธิเดชนะครับและเคยชนะมาหลายครั้งนะครับผมมองว่าน่าจะรู้ทางมวยกันเป็นอย่างดีนะครับ ก็ยังชอบไปที่ฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับหรือว่าฤทธิเดชสิทธิ์ครูเดชนะครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของหยกเงินเดชเพชรสีทองไปได้นะครับสำหรับคู่เอกนำรายการก็ชอบไปที่ฤทธิเดชนะครับ มาดูกันที่คู่ที่4ครับคู่ปิดท้ายรายการครับชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับพบกับเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ในพิกัดน้ำหนัก120 ปอนด์นะครับ มาดูกันที่มุมแดงกันก่อนครับชาญฤทธิ์อกิจเกษมนะครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าหนึ่งปัตตภีโรงเรียนกีฬาลำปางครับนักชกวัย18 ปีครับจากจังหวัดลำปางนะก็เป็นมวยขวาครับสำหรับด้านของชาญฤทธิ์นะครับอาวุธครบเครื่องครับเปิดเกมสาดแข้งต่อยหมัดฟันศอกนะครับอาวุธหนักแรงทุกลูกครับต้นๆนี่ถือว่าอันตรายมากนะครับหัวจิตหัวใจดีนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายวอวังพรมนะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็พลิกแพ้คะแนนครับให้กับซันเดย์ยูฟ่าบูมเด็กเซียนครับก็ได้นับก่อนนะครับหลังจากนั้นก็โดนทางด้านของซันเดย์นะครับไล่แซงครับเอาชนะไปได้นะครับซันเดย์ก็ได้รับอัดฉีดไปถึง 900,000 บาทเลยนะเป็นอัดฉีดที่เยอะที่สุดเลยนะครับ ส่วนคู่ชกครับเพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์นะครับหรือว่าเดิมๆก็คือเจ้าพรพรหมช.5 พยัคฆ์ครับนักชกวัย 19 ปีครับจากจังหวัดศรีสะเกษนะครับก็เป็นมวยซ้ายครับสำหรับหน้าของเพชรจักรจันทร์นะครับจังหวะฝีมือครบเครื่องนะครับเป็นมวยจังหวะ2ครับประเภทดักเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับอาวุธหลากหลายครับรวดเร็วนะครับหลักเหลี่ยมสมองมวยไอคิวมวยดีเลยนะครับเก็บตัวฟิตซ้อมอยู่ค่ายช.5 พยัคฆ์ครับเป็นมวยคนจัดนะสำหรับเจ้าเพชรจักรจันทร์นะครับ ไฟล่าสุดที่ชกไว้ครับก็เอาชนะคะแนนยอดมงคลปอเพชรไข่แก้วครับที่เวทีมวยอตก3จังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับมวยคู่นี้นะครับประเภทหัวจิตหัวใจนะครับเปิดเกมหมัดศอกรุนแรงนี่อยู่ที่ทางด้านของเจ้าชาญฤทธิ์นะหรือว่าเจ้าหนึ่งปัตตภีนะครับประเภทจังหวะฝีมือหลักเหลี่ยมสมองมวยนะครับอยู่ที่ทางด้านของพรพรหมนะครับ สำหรับมวยคู่นี้ครับเบื้องต้นครับผมก็ยังคงชอบไปที่เจ้าเพชรจักรจันทร์นะหรือว่าเจ้าพรพรหมช.5 พยัคฆ์ครับมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับเตะซ้ายต่อยซ้ายนะครับแข้งซ้ายนี่จัดมากนะครับต้นๆนี่ไปก่อนแน่นอนนะครับทางด้านของชาญฤทธิ์วันนี้ต้องเป็นฝ่ายที่เดินเปิดเกมนะครับแต่ผมมองว่าก่อนที่จะเข้าถึงตัวเนี่ยต้นๆนี่ต้องรับไปก่อนนะครับชอบไปที่เพชรจักรจันทร์ช.5 พยัคฆ์ครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับอาวุธหลากหลายจุกจิกนะครับทีต่อทีไวกว่ากิ๊กหนึ่งครับวันนี้จะเอาชนะทางด้านของเจ้าชาญฤทธิ์ออกกิจเกษมไปได้นะครับ สำหรับตัวเดียวเน้นๆเลยนะครับที่ชอบที่สุดในรายการนะครับก็ชอบไปที่คู่เอกนะครับชอบไปที่เจ้าฤทธิเดช เกียรติทรงฤทธิ์นะครับหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่านะครับเตะซ้ายจัดมากนะครับทีต่อทีไวกว่านะครับเคยชนะมามากกว่าด้วยนะครับมาอยู่ที่ค่ายมวยเกียรติทรงฤทธิ์นะครับคู่ปั้มคู่ซ้อมนี่เพียบเลยนะครับการบำรุงการฟิตซ้อมนี่หายห่วงนะครับสภาพร่างกายเนี่ยผมมองว่าดีกว่าเดิมนะสำหรับทางด้านของฤทธิเดชนะครับชอบไปที่ฤทธิเดชเกียรติทรงฤทธิ์นะครับจะเอาชนะทางด้านของหยกเงินเดชเพชรสีทองไปได้นะครับ และนี่ก็เป็นทัศนวิจารณ์เบื้องต้นครับรายการศึกจ้าวมวยไทยครับประจำวันเสาร์ที่ 11 มิถุนายน 2565 ครับจากเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับหากว่าวาจาใดในนี้ไม่สุภาพหรือว่าไม่ถูกต้องนะครับก็ต้องกราบขออภัยแฟนหมัดมวยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ